สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็ไปเซ่นปะกำกันหลายเชือกเลยนะคะ สร้อยเพชรด้วยนะ พ่อควาญ หนาวแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ เราจะไปกันแล้วนะคะ เดินไปกันเรื่อยๆ นะคะ นานๆ จะได้นั่งบนแหย่งนะคะ อากาศเย็นด้วยนะคะวันนี้ ตามกันไปเลยนะคะ นู่นนะคะ โอ้โห นะคะ โยกเหมือนได้ขี่ม้า ไม่ได้ขี่สร้อยเพชรน่าจะ 4-5 ปีแล้วนะคะ โอ้ ไม่ใช่นะคะ มานี่ได้ขี่ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนพาเขาเดินเล่นนะ ตอนนี้เราก็จะไปเซ่นปะกำกันหลาย นี่นะคะ จะมาทางลัดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเชือกนะ ที่เราต้องมาก่อนนะคะ แล้วก็มีช้างน้อยมาด้วยนะ แสนคำ แล้วก็อีหละคำแพง
ดูมองฟ้าด้วย มองฟ้าด้วย
ฮะ เออ รู้แล้ว บรรยากาศนะ ตรงที่จะมาทานโต๊ะจีนก็จะอยู่ฟากโน้นนะคะ แต่เราอยู่คนละฟากกันนะคะ ช้างเดินเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ บรรยากาศ สู้นะ พ่อควาญนะ แม่ควาญด้วยนะคะ วันนี้ไปไหนไปกันนะคะ วันนี้แม่ควาญก็ขี่แหย่งมาด้วยนะคะ ลมก็แรงนะคะ วิวสวยมาก เราก็เดินกันไปเรื่อยๆ นะคะ ห้าเชือกนะคะ เรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ
ฮะ ตัวห้ามหน้าจริงกูเก็บเลย
ติด รอกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาคิวมา